ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เขานั้นพ่ายแพ้โดยสมบูรณ์เขาถูกกระแทกกลับไปหลายร้อยเมตรจากการโจมตีครั้งนั้นและได้รับบาดเจ็บจนต้องกระอักเลือดแต่มันควรจะเป็นเจียงวู่เฉิงที่พ่ายแพ้ไม่ใช่เขา ผลที่ได้นั้นเกินความคาดหมายของมาควิสเจ้าหนุ่มคนนั้นจะเอาชนะมาควิสได้อย่างไรความสับสนทำให้จิตใจของทุกคนสั่นสะเทือนพวกเขาทั้งหมดตกตะลึงเพราะไม่รู้ว่าเจียงวู่เฉิงไม่ใช่แค่ผู้เชี่ยวชาญธรรมดาในขอบเขตนักบุญการบ่มเพาะของเขาเป็นเส้นทางที่ท้าทายสวรรค์ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญปกติจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตเมคาหลังจากควบแน่นตราแหล่งต้นกำเนิดได้สามอันแต่เจียงวู่เฉิงได้ควบแน่นตราแหล่งต้นกำเนิดถึงเจ็ดอันซึ่งมันเทียบเท่ากับมาควิสหนานหยูความแตกต่างคือเจียงวู่เฉิงมีตราแหล่งต้นกำเนิดขณะที่มาควิสนั้นมีตราเมคาซึ่งมีพลังมากกว่าเจียงวู่เฉิงได้เอาชนะความแตกต่างนี้โดยเคล็ดบัญญัติสวรรค์และร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาแม้ว่าจะไม่มีจิตวิญญาณดาบเจียงวู่เฉิงก็ยังมีโอกาสที่จะชนะมาควิสหนานอยู่แต่ด้วยการใช้มันเขานั้นเหนือกว่าโดยสมบูรณ์เจียงวู่เฉิงยืนอยู่ที่นั่นเขายืนอยู่เหนือหุบเขาขณะที่เขาชี้ไปข้างหน้าและทะเลโลหิตอันกว้างใหญ่ก็ไหลไปในทิศทางนั้นอาศัยอำนาจในปัจจุบันของเขาเขาสามารถครอบคลุมทั้งสนามรบด้วยเส้นทางสู่ยมโลกเขาใช้ทั้งอาณาจักรร้อยเท่าและอาณาเขตเพลิงโลหิตในเวลาเดียวกันทักษะทั้งสามทำงานร่วมกันและกดดันมาควิสหนานอยู่บัดซบการแสดงออกของมาควิสหนานอยู่เปลี่ยนไปเขาถูกกดดันด้วยพลังอันยิ่งใหญ่และไม่สามารถใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดได้เขายังไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งเต็มที่มาควิสหนานอยู่มองไปที่เจียงวู่เฉิงอย่าหวาดกลัวเขาสังเกตเห็นถึงร่องรอยเจตนาฆ่าฟันในสายตาของเจียงวู่เฉิงมาควิสเริ่มหวาดกลัวจากก้นบึ้งของหัวใจมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อนเขาไม่เคยหวาดกลัวบุคคลในขอบเขตนักบุญแต่ตอนนี้เขาหวาดกลัวอย่างแท้จริงเขารู้ว่าเขาไม่สามารถเทียบกับเจียงวู่เฉิงได้หนีมาควิสหนานอยู่เริ่มหนีโดยไม่ลังเลเขากลัวเกินกว่าจะนึกถึงการรักษาชื่อเสียงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงสมบัติหรืออาวุธเต๋ามันก็ไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าชีวิตของเขาเจ้าต้องการจะหนี เจ้าไม่มีที่ให้หนีหรอกเมื่อเห็นความตั้งใจของมาควิสหนานอยู่เจียงวู่เฉิงยิ้มขึ้นอย่างเย็นชาด้วยแสงกระพริบเขาทิ้งไว้เพียงภาพติดตาขณะที่เขาเคลื่อนผ่านทะเลโลหิตอย่างง่ายดายเขาใช้เวลาเพียงชั่วครู่ก่อนจะไปถึงตัวมาควิสหนานอยู่มาควิสหนานอยู่ตายไปซะคำที่ไม่แยแสหลุดออกจากของเจียงวู่เฉิงมันพิพากษามาควิสหนานอยู่ไปสู่ความตายมาควิสหนานอยู่หันกลับมาเมื่อได้ยินคำพูดและเห็นดาบของเจียงวู่เฉิงพุ่งเข้าหาเขาอีกครั้งดาบนั้นเร็วมากเสียจนเขารู้ว่าไม่มีโอกาสอีกแล้วแม้ว่าเขาจะไม่ถูกกดดันโดยทักษะอาณาเขตไม่ มาควิสหนานอยู่กรีดร้องอย่างบ้าคลั่งก่อนที่เขาจะถูกแทงด้วยดาบสะบั้นชีพมาควิสหนานอยู่หนึ่งในเจ็ดสิบสองมาควิสในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาถูกฆ่าตายในทันทีมาควิสหนานอยู่เสียชีวิตด้วยดวงตาที่เบิกกว้างร่างกายของเขาตกลงมาจากอากาศสถานที่แห่งนี้เงียบสงบและผู้ชมก็ตกตะลึงผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในเจ็ดสิบสองมานวิสมาควิสหนานอยู่เขาได้ถูกสังหารต่อหน้าต่อตาพวกเขาและถูกกระทำโดยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญสังหารมาควิสที่ใช้ความแข็งแกร่งเต็มที่และมาควิสหนานอยู่ยังไม่สามารถที่จะหลบหนีได้เจียงวู่เฉิงนั้นทรงพลังอย่างแท้จริง ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญที่น่ากลัวเช่นนี้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญจะแข็งแกร่งขนาดนั้นได้อย่างไรทุกคนตกตะลึงโดยสมบูรณ์อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะสงบลงพลังที่น่าหวาดกลัวอีกหนึ่งก็ระเบิดออกมาจากอีกสนามรบเงาดาบที่เต็มไปด้วยเสน่ห์อันลึกลับได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนการโจมตีอันลึกลับและพลังของมันมาถึงจุดสูงสุดก็เพราะอาวุธเต่าเจียงหนานเทียนผู้ซึ่งเริ่มการโจมตีมีลักษณะไม่แยแสแต่ก็ยังมีร่องรอยจิตสังหารอยู่ในสายตาของเขาซวยแล้วมาควิสวอลเล่ศัตรูของเจียงหนานเทียนสีหน้าของเขาซีเซียวเมื่อเห็นการโจมตีนี้แต่เขายังคงพยายามที่จะต้านทานมัน อย่างไรก็ตามดาบของเจียงหนานเทียนได้ปัดขวานยักษ์ของเขาออกไปและแทงทะลุตัวเขา มาควิสวอลเล่ถูกฆ่าเช่นกันเขาเสียชีวิตเพราะประเมินเจียงหนานเทียนต่ำเกินไป เขาไม่รู้ว่าก่อนที่จะมีปรากฏการณ์ดาบนับพันเกิดขึ้นเจียงหนานเทียนได้ฆ่าหลอดชั้นสูงสุดและหลอดชั้นสูงอีกสองคนด้วยกระบวนท่าเดียวในเวลานั้นเขามีความแข็งแกร่งพอๆกับมาควิสทั่วไป ด้วยโอกาสที่ยอดเยี่ยมเช่นการสดุดีของดาบนับพันมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เจียงหนานเทียนจะก้าวหน้าขึ้นมากนอกจากนั้นเจียงหนานเทียนได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตเจ็ดเมคาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญวิถีดาบและเขายังมีอาวุธเต๋าเขามีความแข็งแกร่งมากกว่ามาควิสวอลเล่อย่างแน่นอนในช่วงเวลาสั้นๆทั้งมาควิสวอลเล่และมาควิสหนานอยู่ก็ถูกสังหารอย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงและเจียงหนานเทียนไม่มีร่องรอยของความภูมิใจพวกเขารู้ดีว่ามาควิสทั้งสองเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเจ็ดเมคาที่ไม่มีอาวุธเต่าคนทั้งสองไม่ได้ใส่ใจพวกเขาตั้งแต่แรกเริ่มสิ่งที่อยู่ด้านหลังทั้งสองคือความกังวลที่แท้จริงของพวกเขา เขาอยู่นี่แล้วดวงตาสีเข้มของเจียงหนานเทียนไปมองท้องฟ้าซึ่งร่างที่อยู่ในระยะไกลก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆด้านหลังร่างนั้นคือเมฆสีแดงขนาดใหญ่ในเวลาไม่นานร่างนั้นก็ถึงอยู่ต่อหน้าเจียงหนานเทียนร่างนั้นสวมชุดสีแดงและมีผมสีแดงเขาสะพายดาบสีแดงเลือดไว้บนหลังของเขาและมีเมฆลอยตามเขาอยู่ด้านหลังเขายืนอยู่อย่างนั้นเหมือนดั่งอาชูราที่มาจากยมโลกเจียงหนานเทียน ดวงตาของร่างนั้นจับจ้องอยู่ที่เจียงหนานเทียนด้วยเจตนาฆ่าฟันมาควิสเสวียเฟิงเจียงหนานเทียนตอบกลับอย่างสงบนิ่งร่างนั้นมาควิสเสวียเฟิงนั้นทรงพลังอย่างมาและไล่ล่าสังหารเจียงหนานเทียนในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเขายังเสนออาวุธเต่าให้แก่ทุกคนที่สามารถฆ่าเจียงหนานเทียนได้เขาได้รับการจัดอันดับที่สองของมาควิสทั้งหมดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใดมาควิสวอลเล่และมาควิสหนานอยู่ที่ตายลงไปก็เป็นมาควิสเช่นกันแต่พวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับมาควิสเสวียเฟิง มาควิสเสวียเฟิงปรากฏตัวในสนามรบพร้อมกับจิตสังหารที่พวยพุ่ง ผู้เฝ้าดูอดไม่ได้ที่จะต้องกลั้นหายใจ มาควิสเสวียเฟิงมองลงไปที่ศพของมาควิสวอลเล่ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของเจ้าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในระหว่างงานชุมนุม เจ้าสามารถที่จะฆ่าวอลเล่ได้ มาควิสเสวียเฟิงกล่าวอย่างมีความสุขอย่างไรก็ตามเจ้าก็ยังอ่อนแอกว่าข้า และเจ้าจะได้รู้ว่าการที่แข่นฆ่าพี่น้องร่วมสาบานของข้าจะเป็นเช่นไร จริงหรือให้ข้าเห็นมันที เจียงหนานจ้องมองมาควิสเสวียเฟิงอย่างใจเย็น เจ้ากำลังมองหาความตาย โดยไม่มีการพูดอะไรเพิ่มเติม มาควิสเสวียเฟิงพุ่งไปข้างหน้าและเมฆสีแดงที่มีอยู่เต็มท้องด้านหลังของเขาก็ขยับไปด้านหน้าด้วยเงาจิตวิญญาณดาบสามคนปรากฏขึ้นที่ด้านหลังเจียงหนานเทียนและพุ่งเข้าหามาควิสขณะที่ปรากฏแก่นแท้แห่งดาบอันท่วมท้น มาควิสเสวียเฟิง เจียงวู่เฉิงดวงตาพร่าเลือนขณะที่มองดูฉากตรงหน้าเขา มาควิสเสวียเฟิงอยู่ในขอบเขตแปดเมคาและครอบครองอาวุธเต่า เขามีพลังมากกว่าวอลเล่ข้าหวังว่าท่านพ่อจะสามารถจัดการกับเขาได้ เจียงวู่เฉิงสูญเสียความคิดเมื่อเห็นว่าลำแสงสีม่วงปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา หืม เจียงวู่เฉิงมองไปที่แสงสว่างแล้วก็รู้ว่ามันเป็นผู้ชายเขาเป็นชายร่างใหญ่ที่แต่งตัวด้วยชุดสีม่วง ออร่าของเขาเปิดเผยตัวตนว่าเขาอยู่ในฐานะมาควิส ซึ่งเขาทรงพลังมากกว่ามาควิสหนานอยู่ เขาคือมาควิสซีจง มีคนจดจำชายคนนั้นได้และเรียกชื่อเขาด้วยความประหลาดใจ มาควิสซีจงเป็นมาควิสชั้นยอดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่ในขอบเขตแปดเมคาและยังมีอาวุธเต๋าเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงอ่อนแอกว่ามาควิสเสวียเฟิงเพียงเล็กน้อย เจียงวู่เฉิง มาควิสซีจงมองไปยังเจียงวู่เฉิงในขณะที่เสียงเย็นเยือกของเขาดังขึ้น ส่งดาบดวงใจสังหารมาให้ข้าแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ไว้ชีวิตข้า อย่าพูดเหมือนว่าเจ้าสามารถฆ่าข้าได้มาควิสซีจงเจ้าไม่มีความสามารถพอในการเอาชีวิตของข้า ดังนั้นไปบอกให้เจ้านายของเจ้าออกมาลงมือเอง เจียงวู่เฉิงพูดพร้อมกับเย้ยหยันเจียงวู่เฉิงรู้ดีว่ามาควิสซีจงพยายามจะแย่งชิงดาบดวงใจสังหารตามคำสั่งของใครบางคน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่มอบคำสั่งให้เขาคือซูหมิง ไม่จำเป็นต้องเรียกใครมาข้าสามารถฆ่าเจ้าได้โดยลำพังการแสดงออกของมาควิสซีจงกลายเป็นเย็นชาในขณะที่เขาจับหอกยาวในมือ หัวของหอกนั้นเฉียบคมและเปล่งประกายแวววาวของโลหะ มาควิสซีจงเคลื่อนไหวอย่างฉับพลันและหอกก็แทงทะลุอากาศเข้าใกล้เจียงวู่เฉิง เร็วมากเจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วแต่ดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยเจตนาการต่อสู้ ดี ในเมื่อเจ้าต้องการจะสู้งั้นก็มาสู้กัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ